ทุกความท้าทายมีความหมายเสมอ ฟอร์ด ด้วยเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะจากฟอร์ด จะพาคุณฝ่าฟันทุกสภาพถนน ทำให้คุณสามารถควบคุมรถอย่างมีประสิทธิภาพทั้งทางเรียบและทางออฟโรด โหมดพื้นถนนทั่วไป เน้นการขับขี่ที่สะดวกสบายและนุ่มนวล โหมดพื้นโคลนหรือหิมะ ออกแบบมาให้ขับขี่บนทางที่มีพื้นผิวลื่น ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี เพิ่มการทำงานให้ไวขึ้น เพื่อการยึดเกาะถนน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ โหมดพื้นทราย ระบบจะปรับการควบคุมการลื่นไถลให้เหมาะสมกับพื้นทราย เกียร์จะปรับที่รอบเครื่องที่สูงขึ้นเพื่อรักษาแรงบิดสูงช่วยในการขับเคลื่อน โหมดพื้นหิน ใช้เมื่อขับขี่บนพื้นผิวในเขตภูเขาที่ลาดชันด้วยความเร็วต่ำ และเน้นการควบคุมรถให้ขับเคลื่อนอย่างช้าๆ ฟอร์ด